ที่ที่เราไปคนเยอะหรือเปล่า สามารถดูผ่าน Google Map ได้
การที่เราจะไปห้างสรรพสินค้าเนี่ยเราจะไม่ดูแค่รถติดแล้วเราต้องดูแล้วครับว่าคนเยอะไหมถ้าคนเยอะมากเราก็เลี่ยงไม่ไปแล้วอันนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะห้างสรรพสินค้านะครับสถานีรถไฟฟ้าเราก็ดูได้
ฮะ ไปร้านอาหารก็ได้
ใช่ครับ
ไม่ต้องเป็นระดับห้าง
สวนจตุจักรดีกว่า
นี่ไง
สวนสวนสาธารณะอ่า
มีเวลาขึ้น อ่าฮะ
อ่านะครับนี่สวนนะครับ
ปกติเวลาคุณใช้ Google Map คุณใช้ทำอะไรฮะ ขับรถดูรถติด
หรือไม่ก็ตามหาร้านอาหารอะไรอย่างงี้
ใช่แต่ตอนนี้นะฮะชีวิตวิถีใหม่เนี่ย เราอาจจะต้องมาดูความหนาแน่นของคน
อืม
นะฮะว่าที่ที่เราไปคนเยอะหรือเปล่า สามารถดูผ่าน Google Map ได้
อืม
เดี๋ยวเราคุยพร้อมกัน คุณโอมอุดมวณิชอยู่ในสายด้วย
ก็คือว่า Google Map เนี่ยนะครับต่อไปมันจะเปลี่ยนไปแล้วครับการที่เราจะไปห้างสรรพสินค้าเนี่ยเราจะไม่ดูแค่รถติดแล้ว
ฮะ อืม
เราต้องดูแล้วครับว่าคนเยอะไหมจริงๆเนี่ยใน Google Map เนี่ยนะฮะเวลาไปสถานที่แต่ละที่ที่เป็นห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะครับเราสามารถกดเข้าไปดูได้ว่าคนตรงในห้างเนี่ยเยอะหรือเปล่า
ครับ
นะครับเพื่อที่เราได้ประมาณว่าโอ้ถ้าคนเยอะมากเราก็เลี่ยงไม่ไปแล้ว
อืม
เนื่องจากมันจะมีปัญหาเรื่อง social distancing
อืม
ใช่
นะครับก็ทำให้ไปแออัดกันเนี่ยนะฮะนะฮะหนึ่งเลยครับเราดูก่อนเลยครับว่าเราจะไปห้างไหน
อ่าเลือกห้างก่อนใช่
อืม
เลือกห้างก่อนนะนะครับเราอยากจะไปห้างไหน
ไหมฮะ พอ search ปุ๊บ ก็คือแตะไปที่ห้าง
แตะใช่ต้องแตะที่ที่อยู่ของห้างก่อนมันจะขึ้นมาเต็มหน้าเลย
นะฮะ อ่า ฮะ
นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับอันนี้หาง่ายมากนะครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะฮะจะมีเขียนว่า
ฮะ อืม
popular time
อืม
อ่าก็คืออันนี้เป็นช่วงเวลานะฮะว่าเป็นวันไหน
ฮะ
แล้วจะมีเป็นกราฟแท่งขึ้นมาเห็นไหมฮะ
ฮะ
เขาจะบอกเลยครับว่า
นี่เป็นกราฟแท่งแบบนี้ฮะ
อ่า กราฟแท่งนะฮะนะครับเขาจะบอกเลยว่าช่วงไหนเนี่ยนะครับ
อืม
คนเยอะนะฮะช่วงอ่ะเก้าโมงเช้าเนี่ยคนน้อยเลยไหมฮะน้อยมาก
อ่า อ๋
นะครับสิบโมง
อื
อ
มากมาสิบเอ็ดโมงก็มากมาแล้วมากสุดเนี่ยก่อนหกโมงเย็นเห็นไหมครับ
ม
ฮะ
นะฮะเวลายอดนิยมก่อนหกโมงเย็นเลยฮะเพราะคนอาจจะเพิ่งเลิกงานแล้วกำลังกลับบ้าน
อืมครับ
นะครับ พอพอหลังจากนั้นก็เริ่มน้อยลงน้อยลงจนปิดห้างนี่คือไม่มีคนแล้ว
ครับ
นะครับเพราะเขาจะปิดก่อน วันอื่นหลายคนน้อยไหมเช่นวันอาทิตย์เป็นยังไง
ครับ
เก้าโมงคนก็น้อยใช่ไหมฮะอ่าดูวันพุธวันพุธสมมุติเราก็เลือกข้างบนเนี่ยนะฮะสามารถเลือกได้
ครับ
วันพุธเนี่ยคนน้อยทั้งวันเลยอาจจะมีเยอะแค่ช่วงเย็นนั่นเองดังนั้นก็เท่ากับว่าคนเนี่ย
อืม อืม
ก็จะเลือกไปบางช่วงเวลาดังนั้นเราดูพฤติกรรมคนได้
ครับ
และเลือกวันที่จะไปได้
เอ๊ะ แล้วเขามีข้อมูลมาจากไหน Google Map เนี่ยฮะ
ครับ อ่านะครับหนึ่งนะฮะเขาก็จะเก็บข้อมูลเนี่ยนะครับจากการที่คนเนี่ยเข้าไปใช้เวลาในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ
หลักๆก็น่าจะคือดึงจาก
อืม
จี พี เอส
ใช
ดึงจาก
ตามหลักการ
่
จี พี เอส ด้วยส่วนหนึ่งใช่ครับดึงจี
เดียวกับ Google Map อืม
พี เอส ด้วยส่วนหนึ่งครับหรือแม้กระทั่งดึงจากที่ว่าคนไปใช้
ฮะ
Wi-Fi หรือแม้กระทั่งคนที่ว่าเช็คอินนะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกัน
เป็นข้อมูลที่เขาสามารถ ค่ะ
นะก็ทำให้อ่ะเขามีก็มีข้อมูลนะเขาก็นับคนได้
อืม
เป็นข้อมูลที่เขาเก็บไว้เป็นสถิติอยู่แล้วนะคุณโอม
อ๋อ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ไปร้านอาหารก็ได้
ใช่ครับ
ไม่ต้องเป็นระดับห้าง
สวนจตุจักรดีกว่าเป็นไงคะ
สวนจตุจักรนี่ไง
สวนสาธารณะอ่า
มีเวลาขึ้น อ่าฮะ
อ่านะครับสถานีรถไฟฟ้าเราก็ดูได้
อ๋อ ฮะ
นะครับเช่นสถานีสนามชัยเนี่ยผมลอง
อ
search ดูเนี่ยนะครับ
ืม
ฮะ
นะครับลองกดที่ข้อมูลเพิ่มเติมครับแล้วก็เลื่อนลงมาเลยฮะเขาจะบอกเลยว่าวันเสาร์แล้วซึ่งผมดูการละโอกคนก็เยอะเหมือนกันนะ
อืม
อ่าเยอะจริงๆเนี่ยคือหกโมงเย็นช่วงเย็นเนี่ยทุกคนกลับหมดเลยเดี๋ยวจะติดเคอร์ฟิวแล้วช่วงนี้คนจะค่อนข้างเยอะนะครับก็ดังนั้นก็ทำให้อ่าเราก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยงช่วงเวลานั้นถ้ากลับก่อนได้ก็ดี
อ๋อ ฮะ
อืม
นะครับ
ลองดูใช้ให้เป็นประโยชน์นะฮะ เปลี่ยนจากการใช้ Google Map ในการเช็คสภาพการจราจรนะฮะลองมาดูข้อมูลต่างๆ
อืม
สถานที่รอบตัวเรา แล้วก็ความหนาแน่นต่างๆนะ จะได้วางแผนกันกับชีวิตวิถีใหม่นะคุณโอม
ใช่ครับใช่ครับ